สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นมารูยาม่า Ms แปดร้อย เอส นะครับ ชักยาวนะครับ หม้อลมใหญ่นะครับยาวเป็นศอกนะครับ ตัวนี้ก็ปรับตั้งได้นะครับ low high นะครับขันเข้ามันจะแรงนะครับคายออกมันจะเบานะครับ ตัด auto ได้นะครับ อยู่ที่การปรับตั้งโปโลนะครับ ทางน้ำเข้าญี่ปุ่นไต่มาประมาณนิ้วครึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มีท่อนะครับ ถอดจากแอร์บัสมานะครับ ตัวนี้ สภาพสวยนะน้ำมันเครื่องยังดีเลยนะครับ น้ำมันปั๊มนะครับ นี่นะครับก๊อกนะครับ ตัวนี้ก็ทางออกนะครับ ใส่ได้สามก๊อกนะครับ ตัวนี้ปิดรูก็ได้นะครับ ดันน้ำขึ้นเขาได้เลยนะครับ นี่นะครับไม่ใช่ฉีดยาฉีดยาก็สายดีๆหน่อยนะครับ เครื่องก็ต้องมีสักแปดแรงขึ้นไปนะครับ ดีเซลก็ต้องประมาณนั้นนะครับ เข้าทดนะครับถึงจะปั่นไหวนะครับ เพราะปั๊มค่อนข้างมีแรงแรงอัดสูงนะครับเครื่องชักยาวนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องอัดจระบีนะครับเป็นปั๊มรุ่นใหม่แล้วนะครับ มารูยาม่า Ms แปดร้อยนะครับ